ตามรีวิวอร่อยจริงป่ะ ตอนนี้นะคะผู้ก็มาอยู่ที่อำเภอปราณบุรีนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วันนี้นะคะผู้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปรีวิวร้านอาหารนะคะ ที่อำเภอปราณบุรีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราลองไปดูกันนะคะ ว่าอำเภอปราณบุรีเนี่ยมีอะไรเด็ด ๆ ที่เขารีวิวกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ปากน้ำปราณค่ะ เรามาดูบรรยากาศก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ทะเลสวยๆค่ะ เพื่อนๆในเพจสามารถที่จะแวะมาเที่ยวทะเลปากน้ำปราณได้นะคะ ตอนนี้นะคะ เวลาประมาณ5 โมงเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวผู้ก็จะพาไปที่ถนนคนเดินนะคะ ที่อำเภอปราณบุรีนะคะ ดูกันเลยนะคะว่าเขาจะมีของอะไรขายบ้างนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ตามรีวิวอร่อยจริงป่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะผู้ก็มาถึงตลาดประชารัฐตลาดวัฒนธรรมนะคะ ถนนคนเดินสายวัฒนธรรมเมืองเก่า ปราณบุรีค่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะว่าข้างในตลาดมีอะไรบ้าง ที่ตลาดเนี้ยเขาจะเปิดวันเดียวนะคะ คือวันเสาร์ค่ะ ตั้งแต่บ่าย3 โมงเย็นนะคะ ถึง3 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเขามีอะไรขายกันบ้าง มาเลยค่ะตามมาเลย อาหารที่ถนนคนเดินนะคะ ค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ มีทั้ง ผัดไทยค่ะ ปลาเค็มปลาหวานแดดเดียวค่ะ โอ้อันนี้น่าสนใจค่ะค่ะ อันนี้เป็นปลาอะไรคะพี่
เป็นปลาสิกุลทองหรือปลาข้างเหลืองนะครับ
อ๋อ อันนี้จะเป็นรสอะไรไงคะรสหวาน
เป็นออกหวานหวาน
ออกหวานหวานกล่องเท่าไหร่คะ
หวาน กล่อง50 บาทครับ
อ๋อ เอากล่องนึงค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ ขอชิมได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ได้ชิมเลยนะคะ นี่ค่ะ ลองชิมดูนะคะ อร่อยค่ะ กินได้ทั้งตัวค่ะ
อันนี้ไม่มีก้างเอาแล่ก้างออกหมดแล้วครับ
ไม่มีก้างค่ะไร้ก้างค่ะพี่ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ร้านแซลมอนย่างนะคะ น้ำจิ้มร้านเนี้ยแซ่บมากเลยนะคะ ลองดูนะคะ นี่ค่ะ เอา แซลมอนย่างเกลือค่ะ
ได้ครับผม
ไม้เท่าไหร่คะ
35ครับพี่
ค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าอร่อยจริงไหม ค่ะ นี่ค่ะ แซลมอนย่างเกลือค่ะ ไม้ละ35 บาทค่ะ อร่อยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านลูกชิ้นหมูนะคะ ไม้ละ10 บาทค่ะ อยู่ที่ ตลาดเก่าปากน้ำปราณนะคะ เอาไม้หนึ่งค่ะ
ครับผม จิ้มเลยนะครับ
อร่อยค่ะ มาเลยค่ะ ตามมาอีกค่ะ ค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีร้านขนมจีนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็สั่งขนมจีนแกงไก่มาแล้วนะคะ ดูความข้นของสีขนมจีนค่ะ อร่อยค่ะ อันนี้นะคะเป็น แตงกวาอ๋อไม่ใช่ค่ะ มันคือมะเขือค่ะมะเขือดองค่ะเดี๋ยวลองชิมดูนะคะไม่เคยกินเหมือนกัน แปลกค่ะแปลก รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวพูดดูก่อนนะ อร่อยค่ะ มีความหวานออกเปรี้ยวนิดนึงค่ะมันเหมือนแบบกินพวกแตงกวาดองหรือพวกผักดองอะค่ะแต่อันเนี้ยเป็นมะเขือดองค่ะทานแกล้มกับ ขนมจีนค่ะ เดี๋ยวกูลองทายดูนะ อร่อยค่ะเข้ากันเลยค่ะ ค่ะก็มาอีกร้านนึงนะคะชื่อโตกงโตเกียวค่ะเดี๋ยวเราลองมาทานกันดูนะคะ เอานี่ค่ะอันนี้อะไรนะขนม
แพนเค้กค่ะ
แพนเค้กใส่ยังไงคะ
เป็นแก้วค่ะ แก้วละ20ค่ะ
เอาแก้วนึงค่ะ
แบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ราดท็อปปิ้งได้เลยนะคะ
นี่ค่ะ อร่อยค่ะอร่อย
หรือเทพบุตร จะรู้แล้ว
ความสุขจากบุญกุศลครั้งนี้นะครับ ทางครอบครัว
ที่นี่ก็จะมีร้านโรตีนะคะแม่เรนูค่ะมีหลายหน้ามากเลยนะคะ ค่ะลองมาชิมกันดูนะคะข้าวเกรียบปากหม้อนะคะร้านคุณป้าติ๋งนะคะลองแวะมาชิมกันได้เลยนะคะคุณป้าขายมา30 ปีแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้ข้าวเกรียบอ่อนมันคล้ายๆกับถั่วแปบครับเวลาทานก็ใส่กะทิจะเป็นแป้งข้าวเจ้าถั่วแปบจะเป็นแป้งข้าวเหนียว
อ๋อ อ๋อ ค่ะก็ตอนนี้นะคะฝนตกแล้วอะค่ะเดี๋ยวผู้ขออนุญาตกลับที่พักก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะกับตามรีวิวอร่อยจริงป๊ะ ไปเจอกันค่ะรอบหน้านะคะ
เก้าวนา บูชา